RELC Online Academic Let's make happen.
สวัสดีครับ ผมก่อพงษ์ไทยน้อย สิ่งที่จะนำเสนอต่อไปนี้ครับ มันเป็นการประมวลประสบการณ์ของผมแล้วกันนะครับ จากฐานะเป็นสถาปนิกผู้ออกแบบนะครับในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาให้กับหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็เอกชนเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาความเป็นไปได้ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ประมวลกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยไว้เป็น 6 กลุ่มด้วยกันนะครับ ทั้ง 6 กลุ่มเนี่ยผมแบ่งตามลักษณะการใช้งาน เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราเจอปัญหาที่ว่า เวลาเราพิจารณาหรือว่าศึกษาความเป็นไปได้โครงการที่เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายเนี่ยบางครั้งมันจำเป็นกฎหมายบางเรื่องเนี่ยครับมันจำเป็นที่จะต้องใช้หลาย ๆ ข้อบัญญัติเข้ามาพิจารณาร่วมกัน มันไม่สามารถที่จะพิจารณาแบบเรียงลำดับศักดิ์ได้ เราพิจารณาพระราชบัญญัติก่อนแล้วค่อยมากฎกระทรวงบางครั้งในความเป็นจริงมันไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นการแบ่งกลุ่มของกฎหมายเนี่ยก็พยายามแบ่งกลุ่มเป็นเรื่องๆนะครับเพื่อให้เราได้เข้าใจถึงกลุ่มของกฎหมายและสามารถหยิบใช้ได้อย่างสะดวกนะครับ โดยเบื้องต้นทั้ง 6 กลุ่มนี้ครับผมแบ่งเป็นอย่างนี้ครับ กลุ่มที่1นะครับจะเป็นกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการใช้ประโยชน์ของที่ดิน โดยมุ่งเน้นไปที่กฎหมายผังเมืองเป็นหลัก ผมว่าอย่างน้อยเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยควรจะต้องเข้าใจในกฎหมายของผังเมืองเป็นเบื้องต้นเลยนะครับ เช่นว่าเรามีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งเนี่ยคำถามคือเราสร้างอะไรของมันได้บ้างนะครับ ตรงเนี้ยผู้ประกอบการเนี่ย ควรจะเช็คเองเป็นนะครับกฎหมายผังเมืองเช็คยังไงนะครับเพราะกฎหมายผังเมืองเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกว่าคุณสร้างอะไรได้ คุณสร้างอะไรไม่ได้ คุณสร้างได้และคุณสร้างได้แค่ไหน สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นตัวบอกว่าเราจะสามารถพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ทางไหนได้นะครับ ในส่วนที่ 2 มันเป็นการใช้ประโยชน์ที่ดินเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของผังเมืองเฉพาะหรือผังเฉพาะนะครับ ตัวผังเฉพาะเนี่ยเช่นยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเรามีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งใกล้กับอนุสาวรีย์ที่มีความสำคัญ เราไปเช็คผังเมืองแล้วปรากฏว่าผังเมืองอนุญาตทำได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในพื้นที่บริเวณนั้นมันมีผังเฉพาะอีกตัวหนึ่งที่มาบอกว่า ถ้าคุณจะสร้างอาคารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณมีความสูงได้ไม่เกินเท่านั้นเท่านี้นะ ห้ามสูงเกินองค์พระปฐมเจดีย์นะ ห้ามสูงเกินอนุสาวรีย์นั่นนี่นะ อย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นผังเฉพาะที่มันมาครอบอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่เช็คผังเฉพาะเนี่ยแล้วเราไปดูเฉพาะผังเมืองอย่างเดียวเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจคลาดเคลื่อนได้ว่าเอ้ยจริง ๆ แล้วมันสร้างได้หรือสร้างไม่ได้กันแน่นะครับ เพราะฉะนั้นให้ concern ไว้ก่อนเลยครับว่าถ้าสมมุติเรามีที่ดินที่ติดแม่น้ำติดป่าสงวน ติดพระราชวัง ติดอนุสาวรีย์อะไรพวกนี้ครับให้สมมุติฐานไว้ก่อนเลยว่ามันน่าจะมีผังเฉพาะนะครับ ซึ่งตัวนี้มันอาจจะต้องไปถามเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราจะมาว่ากันนะครับ ในส่วนที่3เนี่ยมันจะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ประเภทนั้นๆนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นโรงแรม ตลาด ศูนย์การค้า คอนโดมิเนียมอะไรต่างๆนานาพวกนี้นะครับมันจะมีกฎหมายเฉพาะโรงแรมจะมีพรบโรงแรมนะครับตลาดก็จะมีพรบตลาดนะครับโรงพยาบาลก็จะมีพรบสถานพยาบาลนะครับซึ่งในรายละเอียดของแต่ละพรบที่มันเกี่ยวข้องกับตัวอสังหาริมทรัพย์แต่ละอย่างเนี่ยจำเป็นจะต้องมาพิจารณาร่วมกันด้วยยกตัวอย่างอย่างเช่นอย่างโรงแรมอย่างเงี้ยครับในผังเมืองเราเช็คมาแล้ว ว่าทำได้นะครับแต่ปรากฏว่าในพรบโรงแรมและในกฎหมายลูกของมันเนี่ยบอกว่าเอ้ยถ้าคุณจะสร้างโรงแรมเนี่ยคุณจะต้องอยู่ห่างจากวัดเท่านั้นเท่านี้อย่างเงี้ยครับอ้าวมันกลายเป็นว่าเราทำไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบครับว่าการที่เราจะก่อสร้างอาคารอะไรหรือว่าพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อะไรประเภทใดประเภทหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องไปดูพระราชบัญญัติของอสังหาริมทรัพย์ประเภทนั้นๆด้วยนะครับก็จะต้องเป็นอีกส่วนหนึ่งที่แยกไปในส่วนที่4เราเรียกมันว่ากฎหมายที่เกี่ยวกับขนาดของอาคารคราวนี้เราอาจจะไม่ได้มองว่ามันเป็น use อะไรแล้วนะครับว่ามันจะเป็นอสังหาริมทรัพย์มันจะเป็นศูนย์การค้ามันจะเป็นโรงแรมเราอาจจะไม่ได้มองประเด็นนั้นแต่เราอาจจะเริ่มมองในเรื่องของขนาดในกฎหมายกลุ่มนี้มันจะบอกว่าถ้าคุณทำอาคารขนาดเท่านี้ เขาจะเรียกว่าอาคารขนาดใหญ่โดยไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณจะเป็นโรงแรมคุณจะเป็นคอนโดแต่ถ้าคุณมีพื้นที่ประมาณนี้คุณเรียกว่าอาคารขนาดใหญ่ ซึ่งอาคารขนาดใหญ่เนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดของมันอยู่นะครับว่าจะต้องเว้นเท่านั้นเท่านี้จะต้องมีที่จอดรถเท่านั้นเท่านี้อย่างเงี้ยครับหรือถ้าคุณมีอาคารที่มีขนาดใหญ่ขึ้นจนมีเข้าข่ายอาคารที่เรียกว่าอาคารขนาดใหญ่พิเศษเนี่ยมันก็จะมีกฎหมายมาอีกชุดหนึ่งว่าถ้าคุณจะต้องมีอาคารขนาดใหญ่พิเศษเนี่ยคุณจะต้องเว้นเท่านั้นเว้นเท่านี้ห่างจากถนนเท่านั้นเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของขนาดของอาคารแล้วนะครับโดยที่อาจจะยังไม่สนใจว่าคุณจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ประเภทอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็จะเป็นกฎหมายในกลุ่มที่4กฎหมายในกลุ่มที่5อันนี้มันจะลงไปใน detail ลงไปในพื้นที่การใช้สอยของตัวอาคารแล้วนะครับเช่นสมมุติว่าเรามีอาคารหมื่นตารางเมตรอย่างเงี้ยครับในความเป็นจริงแล้วอาคารหมื่นตารางเมตรเนี่ยมันเป็นพื้นที่ใช้งานหรือพื้นที่ใช้สอยหรือพื้นที่ขายหมื่นตารางเมตรมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วในกฎหมายเขาจะกำหนดอยู่นะครับว่าถ้าคุณมีพื้นที่พาณิชยกรรมเท่านี้คุณจะต้องมีห้องน้ำจำนวนเท่านั้นเท่านี้คุณจะต้องมีทางเดินกว้างเท่านั้นเท่านี้คุณต้องมีที่จอดรถเท่านั้นเท่านี้เพราะฉะนั้นถ้าเราจะออกแบบอาคารสักหมื่นตารางเมตรเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่ามันก็จะมีพวกห้องน้ำทางเดิน รวมถึงแม้กระทั่งงานระบบต่างๆนานามันจะเป็นพื้นที่ที่มันไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ให้เราได้อย่างเงี้ยครับกฎหมายมันก็จะอยู่ในกลุ่มนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันควรจะเป็นสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีอย่างเงี้ยครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันใน episode ที่เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายในกลุ่มนี้นะครับในส่วนสุดท้ายในกลุ่มที่6เนี่ยอันนี้ไม่ใช่กฎหมายนะครับในกลุ่มที่6เนี่ยจริงๆแล้วผมใช้คำว่าข้อกำหนดนะครับมันเป็นข้อกำหนดอะไรบางอย่างที่เราเลือกที่จะทำหรือไม่ทำก็ได้เพื่อให้ได้ผลประโยชน์อะไรกลับมากับตัวโครงการฟังดีๆนะครับคือมันไม่ใช่กฎหมายนะครับมันไม่มีใครบังคับแต่เราเลือกที่จะทำแต่ถ้าเราเลือกที่จะทำแล้วเนี่ยเราจะได้ผลประโยชน์อะไรบางอย่างกลับมา ยกตัวอย่างเช่นสมมุติถ้าเราอยากจะทำอาคารเขียวที่ได้ใบรับรองจากหน่วยงานสถาบันอาคารเขียวของไทยจะเป็นหน่วยงานสถาบันอาคารเขียวของต่างประเทศก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเป็นของ อเมริกาเงี้ยเราก็เคยได้ยินว่าเป็นอาคารเขียวประเภท LEED LEED Gold LEED อะไรพวกนี้ของไทยก็จะเป็น Trees นะครับก็จะเป็นอาคารเขียวประเภทต่างๆไอ้ตัวนี้กฎหมายไม่ได้ระบุนะครับว่าเราต้องทำนะครับเราไม่ได้บังคับแต่ถ้าผู้ประกอบการเลือกที่จะทำนะครับเพื่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณก็ต้องทำตาม checklist ของเขาซึ่งไอ้ checklist ตัวนี้มันก็คล้ายๆกับข้อกำหนดย่อยๆครับว่าคุณต้องมีพื้นที่เท่านั้นเท่านี้คุณจะต้องมีพื้นที่ว่างที่มันมากกว่าปกติเท่าไหร่กฎหมายก็อาจจะบอกไว้เท่านี้แต่ถ้าคุณอยากเป็นอาคารเขียวคุณต้องมีมากกว่ากฎหมายเท่านี้นะคุณสุขภัณฑ์ที่คุณใช้มันจะต้องเป็นประหยัดน้ำนะไอ้กฎหมายก็ไม่ได้บอกนะครับว่าคุณจะต้องใช้สุขภัณฑ์ประหยัดน้ำแต่ถ้าคุณจะเข้าหมวดของอาคารเขียวเนี่ยคุณก็ต้องทำตามกฎเกณฑ์ต่างๆของเขามันก็จะเหมือนข้อกำหนดอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งตัวนี้มันก็จะทำให้เราเข้าใจว่าถ้าเราอยากที่จะเลือกที่จะพัฒนาในอสังหาริมทรัพย์ที่มันเกี่ยวกับในหมวดนี้ครับมันอาจจะต้องมี cost ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับคนที่ศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการ หรือเคยทำเรื่อง feasibility study เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยจะทราบดีเลยนะครับว่าการที่ค่าก่อสร้างมันเปลี่ยนแปลงไปสัก 5% 10% เนี่ยโอ้โหมันอาจจะทำให้โครงการมันไม่ฟีดเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันจะทำให้เรารู้ว่า ถ้าเราอยากจะได้ Certify อาคารเขียว อยากจะเป็นโรงแรมระดับ 5 ดาว อยากจะได้ใบรับรองอะไรต่างๆมาเนี่ยมันมีข้อกำหนดอะไรที่เราจะต้องใส่เพิ่มลงไปบ้าง และการใส่เพิ่มเนี่ยมันทำให้ cost เพิ่มเท่าไหร่ แต่ในทางกลับกันผลประโยชน์ที่คุณจะได้กลับมามันคืออะไรนะครับ ทีนี้พอเราเข้าใจภาพรวมของทั้ง 6 กลุ่มแล้วเนี่ยเดี๋ยวใน episode ถัดไปเนี่ยเราก็จะเล่าเกี่ยวกับเรื่องว่าตั้งแต่ละ 6 กลุ่มเนี่ยมันมีรายละเอียดเบื้องต้นยังไงบ้าง เพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยจะได้สามารถนำไปพิจารณาใช้ได้เบื้องต้นก่อนว่าในแต่ละกลุ่มเนี่ยเราควรจะพิจารณาอะไรนะครับ และส่วนไหนที่เราจำเป็นจะต้องหาผู้ช่วยละนะครับอาจจะต้องมีสถาปนิกเข้ามาช่วย อาจจะต้องมีวิศวกรเข้ามาช่วยให้ความเห็นในเรื่องนั้นๆนะครับ แต่ว่าในส่วนไหนแค่ไหนล่ะที่ผู้ประกอบการสามารถพิจารณาได้เองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวใน episode ถัดไปเนี่ยเราก็จะมาชี้แจงกันทีละกลุ่มเลยนะครับ ว่าแต่ละกลุ่มมันเป็นยังไงบ้างครับ